สวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเอนะครับพบกันในรายการนักปฏิบัติธรรมเขาคุยกันนะครับ ครับวันนี้นะครับว่าเราจะคุยกันเรื่อง ติตถสูตรนะครับว่าด้วยลัทธิและทิฏฐิต่างกันนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลนะครับ ซึ่งในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธศาสนาเนี่ยยังเป็นศาสนาที่ยังใหม่อยู่นะครับ แล้วก็มีศาสนาอื่นๆนะครับมีเจ้าลัทธิต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับในนั้นก็มีศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูนะครับแล้วก็มีศาสนาอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นศาสนาที่เขานับถือ สุนัขเป็นศาสดาก็มีนะครับ สัญชัยปริพาชกก็มีนะครับศาสนานะครับ ก็มีหลายๆลัทธิหลายๆศาสนานะครับคราวนี้เหตุการณ์ที่ว่ากันด้วยภาพรวมๆก็คือในสมัยนะครับมีลัทธิเยอะแยะต่างๆมากมายใช่ไหมครับก็เกิดมีข้อพิพาทเกิดขึ้นนะครับ ก็คือศาสนา A เขาก็บอกว่าของเขาว่าดีที่สุดแล้วนะครับศาสนา B ก็บอกว่าเฮ้ยของเขาว่าดีกว่าศาสนา A อีกนะครับก็มีการเกทับถมกันศาสนา C ก็บอกว่าของฉันน่ะดีกว่าทั้ง A ทั้ง B อีกนะครับก็ทับถมกันนะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้เหตุการณ์เหล่านั้นนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน นะครับไม่ได้ต่างกันในสมัยพุทธกาลนะครับมีศาสนาลัทธิต่างๆก็โจมตีกันบ้างศาสนานี้โจมตีศาสนานู้นก็มีนะครับซึ่งในปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับหรือศาสนาเดียวกันแต่คนละกลุ่มคนละหมู่คนละกลุ่มกันนะครับก็โจมตีกันเองก็มีคนนี้โจมตีคนนู้นเพื่อที่จะให้ตนเองเป็นใหญ่กว่านะครับไม่ได้ต่างกันอะไรกันเลยกับในสมัยพุทธกาลเลยนะครับ หรือแม้แต่ในพระพุทธศาสนาเรานะครับมีสำนักลัทธิ หลายๆสำนักใช่ไหมครับ ก็โจมตีกันเองก็มี นะครับ นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอินทรีย์ของแต่ละคนนะครับ ซึ่งในสมัยพุทธกาลนะครับ ก็ มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือมีเศรษฐีท่านหนึ่งนะครับเขาก็อยากจะทราบว่าศาสนาใดนะครับคือมันมีเยอะเหลือเกินนะครับ ศาสนาใดเนี่ยที่แบบ มีพระอรหันต์จริงๆนะครับตนเองก็เลยอยากจะพิสูจน์ก็เลยเอาหม้อน้ำนะครับไปผูกอยู่ไว้ที่ปลายต้นไผ่ซึ่งมันสูงมากครับโอ้โหมันสูง ก็หลายเมตรนะครับสูงเยอะเลยนะครับเขาบอกว่าถ้าศาสนาไหนนะครับที่สามารถ ขึ้นไปเอาหม้อได้โดยที่ไม่ต้องปีนขึ้นไปนะ เขาตนจะนับถือศาสนานั้นเป็นศาสดา นะครับคราวนี้แต่ละศาสนาครับก็ทำทีว่าจะเหาะได้นะครับก็ เจ้าสำนักก็เตรียมกันกับบริวารกับลูกศิษย์ของตนเองนะครับว่าเดี๋ยวถ้าเราไปถึงตรงที่นั้นแล้วนะเดี๋ยวเรากำลังจะทำท่าเหาะนะพวกเธอช่วยจับฉันหน่อยนะแต่จริงๆก็เหาะไม่ได้นะครับ นะครับ อันนี้ ศาสนาอื่นก็มีการโจมตีมีการทับถมกันนะครับ บางคนก็โจมตีบอกว่าทำไมเราต้องเหาะขึ้นไปด้วยเพราะของเราเนี่ย เราเป็น ศาสดาเอกอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม เราเป็นพระอรหันต์อยู่แล้วเราไม่จำเป็นจะต้องเหาะก็มีนะครับ นะครับจริงๆก็เหาะไม่ได้ครับคราวนี้ มีพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับในสมัยพุทธกาลนะครับอันนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าช่วงนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านบัญญัติพระธรรมวินัยเรื่องการอวดอุตริวริยังนะครับถึงจะมีในตนจริงๆก็ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสห้ามไว้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น ปาจิตตีนะ ถึงจะมีธรรมคุณวิเศษอยู่ในตนนะครับถึงแสดงออกมาก็เป็นปาจิตตีนะครับอันนี้ก็มีพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับท่านก็กลัวจะอาบัติด้วยก็เลยไม่ยอมเหาะขึ้นไปครับแต่ใช้วิธีการยืนที่แผ่นดินนะครับแล้วก็ยกแผ่นดินนะครับให้ลอยนะครับติดฝ่าเท้าท่านขึ้นไปนะครับแล้วก็ขึ้นไปเอาหม้อน้ำแล้วก็ลงมานะครับเพื่อที่จะทำให้เศรษฐีท่านนั้นนะครับเกิดศรัทธานะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น เหตุปัจจัยเหตุหนึ่งนะครับ ที่ว่ากันด้วยเรื่องของลัทธิและทิฏฐิต่างกันนะครับ ซึ่ง ในสมัยปัจจุบันนะครับก็ยังมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังตอนต้นนะครับคราวนี้ พอมาถึงพระพุทธศาสนานะครับพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านก็ตรัสว่าศาสนาของตถาคตนะครับเป็นศาสนาที่มีมรรคมีองค์8ซึ่งศาสนาอื่นนะไม่มี นะครับ แล้วตอนนั้นพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ใหม่ด้วยนะครับคนก็แบบเอ๊ะมันจะจริงหรือมันจะเท็จหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นของใหม่ด้วยถูกต้องไหมเพราะมันไม่เคยมีเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยโอ้โหยาวไกลห่างไกลกันมากเลยนะครับ คราวนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านก็เลยบอกว่าศาสนาที่มีมรรคมีองค์8เนี่ยจะมีพระอรหันต์ เกิดขึ้นอยู่ในศาสนานั้นซึ่งศาสนาอื่นๆเนี่ยลบล้างหมดเลยนะครับศาสนาอื่นเนี่ยไม่มีมรรคมีองค์8นะครับก็เลยทำให้ศาสนาแต่ละศาสนานี่ก็แบบโอ้โห ก็เป็นเดือดเป็นร้อนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วท่านที่เป็นศาสดาของลัทธิศาสนาอื่นนะครับท่านก็ยังเป็นปุถุชนอยู่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นสัญชัยปริพาชกอย่างนี้นะครับ นะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ของ อุปติสสะกับโกริตะมาก่อนหรือพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะใช่ไหมครับตอนหลังก็ พอ ท่านอุปติสสะกับโกริตะนะครับท่านก็ทราบแล้วนะครับว่ามีพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นและมีพระอรหันต์เกิดขึ้นแล้วก็จะชวนอาจารย์ของตนเองสัญชัยปริพาชกนะครับ ไปเข้าสู่พุทธศาสนานะครับก็ไม่ยอมไปนะครับ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเหตุการณ์ในสมัยพุทธกาลครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับทุกวันนี้ก็ยังมีการโจมตีกันระหว่างศาสนากับศาสนาด้วยกันก็มีนะครับหรือในสมัย ครูเสดสงครามครูเสดใช่ไหมก็นั่นก็สงครามศาสนาเหมือนกันนะครับศาสนาสองศาสนาตีกัน นะครับเอาทหารไปฆ่ากันนะครับแบบนี้นะครับ หรือแม้แต่ในพุทธศาสนาของเรานะครับก็ ในแต่ละสำนักก็โจมตีกันเองอีกก็มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้เวลาที่เราเป็นปุถุชนคนธรรมดานะครับเราก็ต้องมองสภาวะจิตของคนเหล่านั้นให้ออกด้วยนะครับว่า ที่เขายังโจมตีกันอยู่เนี่ยแสดงว่าเขาก็ยังมีกิเลสอยู่เขาก็ยังเป็นปุถุชนเหมือนอยู่กับเราเนี่ยแหละไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับ บางสำนัก ตัวศาสดาของสำนักนะครับหรือเจ้าสำนักมาโจมตีเองก็มี นะครับบางสำนักให้ลูกศิษย์ไปโจมตีก็มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณก็ใช้วิจารณญาณในการ เลือกด้วยนะครับว่าสำนักไหนอะไรเงี้ยเขาโจมตีคนอื่นบ้างหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้บ่งบอกมาถึง สติปัญญาภูมิธรรมหรือศีลด้วยนะครับบางสำนักก็ใช้คำที่หยาบคายก็มีนะครับเพราะนั้นศีลข้อ4ก็ไม่ค่อยดีแล้วใช่ไหม ศีลข้อ4ไม่ใช่แค่แบบพูดความจริงอย่างเดียวนะครับ พูดคำหยาบ พูดส่อเสียดเห็นไหมบางสำนักหลายๆสำนักเนี่ยส่อเสียดสำนักนู้นสำนักนี้ก็มีนะครับหรือบางสำนักพูดเพ้อเจ้อก็มีนะครับไม่เป็นประโยชน์แก่นสารเลยก็มี นะครับคุณก็ต้องเลือกดูให้ดีนะครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการนะครับแล้วก็ทั้งกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ขอบพระคุณ สมาชิก Member YouTube Member ด้วยนะครับท่านก็จะได้รับชมคลิปนี้ก่อนใครนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครเป็น Member ก็อย่าลืมนะครับสมัครได้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับวันนี้ก็ลา ด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ